ได้ไหม ระวังคันเบ็ดเด้อ วัดดิ อยู่ มาแล้วตัวแรก จอมแล้ว วัดอยู่ไหมอยู่ อยู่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 โอ้อยู่ครับผม
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
ลองแล้วลองแล้ว ไม่มานานแล้วบางตรงนี้ ไม่รู้ยังมีปลาไหม ไม่รู้ยังมีปลาไหมว่าไม่มานานยังไงตรงนี้ ครับ ลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ตอนผมปิดกล้องนะครับเบ็ดคันใหญ่มีกระตุกไปสองครั้งครับ น่าจะเหยื่อหมดแล้วครับ มีปลาอยู่ครับ โอ้ ปลาสากครับเอาได้ไงผมว่าแล้วแบตมันกระตุกสองครั้งครับผม นี่ โอ้ย บ้าไปแล้ว เมื่อกี้ปิดกล้องแบตมันกระตุกสองครั้งครับผมนี่เป็นปลาสากนะครับเมื่อกี้กระโดดอยู่นู่นครับมันพาสายย้อนขึ้นมาข้างบนครับผม มาเฉยครับตัวสวยเลยครับผม ผมตีไปแล้วก็ปิดกล้องนะครับแบตมันกระตุกไปสองครั้ง แล้วสายมันก็ย้อนขึ้นมาเรื่อยย้อนขึ้นมาเรื่อยพอวัดมันกระโดดอยู่ตรงนี้ครับผมเมื่อกี้ ตัวสวยครับผมปลาแกงเราวันนี้ครับ นี่ตรงนี้เป็นคู ไปได้ไหม
ไปข้ามมาก่อน ไปข้ามมาก่อน
ยังไม่ได้เอาของเลย
เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์กันเด็ก
เดี๋ยวค่อยพลิกไปทางนี้นะ
ขึ้นมา เดี๋ยว
เออลองถอดดูสิ ได้ไหม ระวังคันเวดเดอร์ นึกเลย
โอเคไหม
เดี๋ยวต้องจัดลำดับให้ดี จมมาเนี่ยน้ำลึกกันเนี่ย
ดูไหม
พี่ที่จะจม โอ้น้ำลึก
ดูไหม
<laughs> ลึกกันเนี่ย
อยากทำไหม
ไม่ไม่มันต้องเอาแพเข้ามา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
มันติดที่ยาก
มันติดยากเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ทำมาเลย
ต้องไปยืนกันคนละจุด
บาย
โอ้
โอ้ย ได้
เดี๋ยวจัดจัดจัดที่วางของก่อน
บายเลย
โอ้ย เดี๋ยว วันนี้ เลิกดีมาลองแพโฟมเราครับนี่ข้างหลังทอครับข้างหน้านั่งครับผม ได้อยู่นะครับแต่อาจจะเปียกหน่อยนะครับผม ไม่รู้เห็นไหมครับ ทอทอทอ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้รู้ อาจจะน้ำลึกนะ
ระหว่างน้อยผสมอาหารเดี๋ยวพี่จะตีกับป้อมก่อน นี่เราล็อกเรือไว้ด้วยถอเมื่อกี้นะครับ นี่ผมติดคันเหยื่อปลอมมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองตีดูครับผม วันนี้ก็ เอามันทุกรูปแบบ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองครับผมร้อนอยู่ ปกติเราจะตก จากริมนู่นมานะครับเราไม่สามารถตีมา ขอบหญ้าตรงนี้ได้นะครับแต่วันนี้เรามีแพครับผม ก็เลยตีมาขอบหญ้านี่กันครับ กัดเลยทำไงเนี่ย
อืม
บ่ม มันโดนลมไม่ร้อนด้วยนะนั่งนี้นะ
คิดถึงค่อนข้างยาก
พี่จะตีมันติดคันเบ็ดตัวเอง
ทำสารครับ
อันนี้มันต้องลดขนาดลง อ่าได้แล้วเอาสิวางเลย
พี่จะตีกันไม่ทันเนี่ยเนี่ยครับ
บ่ายสองมันคงไม่กัดหรอกน้อย มันต้องกันประมาณสี่โมงเย็นประมาณนั้น เออกินเหรอ เออวิ่งแล้วนะนั่นนะบ้วนอยู่อะนั่น วัดดิอยู่ มาแล้วตัวแรกช่อนไหมอ่ะ โอ้ยช่อนช่อนช่อน เออ ตัวแรกครับช่อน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 ตัวแรกของวันนี้ครับผม ช่อนช่อนช่อน นี่ตัวแรกมาแล้วครับมาอย่างรวดเร็วครับกินอะไรน้อย
ได้เจือ
เออ เฮ้ยอยู่ใต้นี้แล้วอยู่ใต้เรือ
เอาไปไหนแล้ว เอามันลุดจาก
ยกโอ้โห ยกน้อยโชว์โอ้ยกระสองสวยสวยครับนี่ ป่าไปแล้วตัวแรกครับตัวแรกกลืนดีไม่ขาด <laughs> โชว์หน่อย จับให้แข็ง ร้อยเหงือกเอามือร้อยเหงือก
ใส่เหงือกดีกว่า
อืม
ต่อไป
เออ นี่ตัวแรกครับผมเป็น
กระส่งครับ
ปลากระสงสวยงามครับแต้มแรกตัวสวยเลยครับนี่ผ่าน อ่ะ
ไป
แล้วก็ผูกไว้ข้างแพได้เลย สามโมงยี่สิบสี่เดี๋ยวเราย้ายครับ ตรงนี้เงียบแล้วครับได้กระสงตัวเดียวครับผม
น้ำตื้นลึกโอ้น้ำลึกแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
ตรงนี้ลึกไหม
ไม่ลึก
ฮะ
ลึกลึก
ตรงนี้ลึกใช่ไหม อ๋อตรงนี้ที่เราตกเลยเนาะ
ลึกมาก
น่าน่าตกอยู่นะ ตัวที่สองครับปลาสลัดครับถ่ายไม่ทันครับผม จะปล่อยมือตรงนั้นหน่อยสิตัวใหญ่กลืนเหรอ
ลืม
กลืนก็ต้องเอาถ้าไม่กลืนก็ปล่อยได้ปล่อยได้ไม่กลืน
ไม่ต้องกรอเอาเลย
เอาเอาเอา มีปลาเล่นทุ่นคันนั้นครับ ผมเกี่ยวไส้เดือนตัวใหญ่ไว้ครับนุ่นดึงไปแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวให้จมนะครับวิ่งแล้วครับผม วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง วัด อยู่ปลาสลัดหลุด
เหงา
ปลาสลัด <laughs> เออ ทุกว่าปลาช่อนถ้าปลาช่อนก็อยู่อ่ะปลาสลัดครับผม ว่าไปแล้วปลาสลัดเยอะมากน้อย
จะได้เผ็ดแล้วเนาะอันนี้
นู่นมันแอบไปนู่นนะ มันกลัวพี่มันแอบไปนู่นแล้ว เป็ดเทศครับนู่นเป็ดเทศ
มานี่มาเดินนี่มา ตัวอะไรเนี่ย วะ มันเหมือนปลาหรือเปล่าวะ
ฮะ อะไร ไหน ที่เป็นฟองอะเหรอเออมันมีอยู่ตรงนั้นน่ะตลอดเลยไม่รู้ตัวอะไรสองตัวสามตัวมันจะมีฟองฟอดอยู่ตลอดเลย แล้วนู่นตัวอะไรอีกอะอยู่ในป่านู่น ฮะนู่น
เป็ดเป็ด เป็ดที่หน้าพี่เมื่อกี้เนี่ยเอาไปพัง
ไม่ตัวนี้มันอยู่นี่ ไอเนี่ยมันจะเป็นฟองน้อยอยู่ตลอดเลยตอนพี่มาตกพี่ก็เจอมันบ่อยนะไอฟองฟองเนี่ย
ตัวน่าจะภาพน้ำนะ
เอออาจจะเป็นตะภาพน้ำหรือไม่ก็เต่า อ้าวมีปลากินคันนี้อีกแล้วครับ มีปลาเล่นทุ่นครับนี่มีปลาเล่นทุ่นคันนี้อีกแล้วครับน่าจะเป็นสลาดอีกแล้วครับวิ่งแล้วครับจมแล้วครับผม จมแล้ว วัดอยู่ไหมอยู่ อยู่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 โอ้อยู่ครับผม อยู่ อยู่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  ไม่รู้ โอ้ปลานิลหน้าตัวใหญ่ด้วยโอ้โห ปลาครับผมมาแล้วปลานิล กินไส้เดือนนี่นะ เออปลานิลครับมาแล้วปลาผมกว่าจะมาได้โอ้ย อืม นั่นแน่นี่ปลานิลไซส์สวยครับตกปลาบนแพโฟมเรา อืมสวยเลยน้อย ไหนนั่นน่ะ นี่ปลานิลครับผมปลานิล ปลานิลโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยสองตัวแล้วครับ มันออกจากป่ามา อืม มันเป็นวังไง อืม โอ้ทุ่นจอมทุ่นจอมโดยที่ผมไม่รู้เรื่องจอมวัดอยู่ไหม อยู่ปลาสลาดเอาหลุด <laughs> เออหลุดครับปลาสลาดครับผมป่าไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ จอมเฉยปลาสลาดไม่ต้องการอยู่แล้วหลุดอะดีแล้ว กลับแล้วครับวันนี้หกโมงกว่าแล้วครับผม แพโฟมเราก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับนี่ครับ นั่งสองคนสบายครับแต่อาจจะเปียกสักหน่อยครับวันนี้ก็ได้ปลาไปสองตัวครับไปตกปลาทะเลก็ได้แค่ตัวเดียวครับผมวันนี้ได้ปลาเป็นปลากระสงตัวหนึ่งกับปลานิลตัวหนึ่งครับผมนี่ข้างหลัง เดี๋ยวน้อยโชว์ <laughs> ก็ตัวใช้ได้อยู่ครับ ไหนอะน้อยเออนั่นครับผมปลานิลไซส์สวยครับกับกระสงไซส์สวยไม้แรกเลยครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>